หลังจากจบฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย ซึ่งอิหร่านคว้าแชมป์ไปครอง ล่าสุดอันดับโลกของทีมชาติไทย พุ่งจากอันดับที่ 90 ขึ้นมาอยู่ที่ 45 ของโลก เป็นเบอร์ 9 ของทวีปเอเชีย และยังคงเป็นเบอร์ 1 ของอาเซียน ตามมาด้วยมาเลเซียและอินโดนีเซีย ส่วนเวียดนามหลุดท็อป 100 ของโลก จากผลงานของทีมฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทย ที่จบอันดับ 5 ในการแข่งขัน AFC Beach Soccer Asian Cup 2023 ที่หาดจอมเทียนอารีนาเมืองพัทยา ซึ่งถือเป็นผลงานที่ดีที่สุดของทีมฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย ภายใต้การบริหารจัดการของพลโทอิสระ วัชรประทีปผู้จัดการทีมและโค้ชเอก เศรษฐกรชัยชื่นตา หัวหน้าผู้ฝึกสอนและพร้อมทีมงาน ต้องยอมรับครับว่าฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยชุดนี้สร้างผลงานได้เป็นอย่างดีครับ มีโอกาสทะลุเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศครับ แต่น่าเสียดาย แพ้ UAE ตกรอบไปก่อนครับพลาดโอกาสไปชิงแชมป์โลกอย่างน่าเสียดาย แต่ไม่เป็นไรครับ เรามาเป็นกำลังใจให้ฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยทำผลงานให้ดีต่อไปครับ ในทุกๆรายการที่ลงทำการแข่งขัน